อ่ะหนึ่งสองสามพร้อมนะครับ โอมก่อนนะครับ โอม เช็คเท้าก่อนนะครับสามจังหวะนะครับ กันแล้วเช็ค ฮัลโหล สองแล้วก็สาม จับ ระดับ นะ ฮัลโหลฮัลโหล เสร็จแล้วก็ ยกเท้า หนึ่งสองสาม ปล่อย ก็มาเช็คกระดูกสันหลังนะครับ ใช้ มือด้านขวา กดที่ต้นคอนะครับแล้วก็เช็คดูนิ้ว สองนิ้ว เช็คดู หนึ่งทักสองสามรอบ สอง สาม เพื่อดูแนวกระดูกสันหลัง ของผู้ป่วยว่า ตรงหรือคด ท่าแรกเป็นท่าคลายกล้ามเนื้อนะครับ ขึ้นทักสองสามรอบ ตึงแน่นแค่ไหนนะ ถ้าตึงมากแล้วก็คลายมาก หนักคลายมากหน่อยครับ ถ้าจะเพิ่มน้ำหนักแล้วก็ใช้การเขย่งตัวแล้วก็เชิดหน้าขึ้น แล้วก็มาเปลี่ยน โอเค ฮัลโหลฮัลโหลโอเค แล้วก็มาเปลี่ยนอีกด้านนะครับ จัดเกณฑ์ ขาจากล่างขึ้นบน สองสามรอบ ท่าต่อไปเป็นท่า ขุดเท้า ตรงร่อง ตรงตรงตรงหัวไหล่นะครับ ทำสักสามสิบหกครั้ง หนึ่งสองสามห้าสิบ สิบห้า ยี่สิบสามสิบสามห้าสามหกโอเคนะครับเราทำให้พอรู้ว่าสามสิบหกครั้ง แล้วก็ไปทำอีกด้านนะครับ ขูดมะพร้าว หนึ่งสองสามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ สามสิบสามห้าสามหก ท่าต่อไปเป็นท่าโม้แป้งครับ ใช้ฝ่ามือ แล้วก็หมุนเหมือนกับโม้แป้งนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่สักสามสี่รอบนะฮะหนึ่งสองสามสี่ หนึ่ง สอง สามสี่ ท่าต่อไปผีเสื้อนะครับ อ้อเทพนมก่อนอ้าวโทษทีโทษทีครับ เทพนมนะครับ ขอจัดคอก่อน โอเค งั้นเป็นท่าจัดคอก่อนครับ ขอโทษทีครับหมอใหม่ ใช้มือ สองข้างนะครับประกบที่หูนะครับแล้วก็ยก ยกขึ้นมา ตัวเรา หน้าผู้ป่วยนะจะหันมาหาเรา องศาสี่สิบห้าองศา ย่อตัวลง นะ แล้วก็เหยียดดันให้สุดก่อนนะครับ แล้วก็กดลงไป อืม โอเค เปลี่ยนไปข้างนะครับ พยายามใช้ฝ่ามือทำเป็น เป็นอุ้งมือนี้นะ แล้วก็ประกบไปที่หู อืม โอเค ท่าต่อไปนะครับ เทพนมนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ สักสี่ห้าท่อนนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไปอยู่ด้านข้างที่เราถนัด ต่อไปเป็นท่าผีเสื้อนะครับ วาง อันนี้จะเป็นสามจังหวะนะฮะ วาง ก็คือการกด กดเบาๆ แล้วก็หมุน บิด กระแทก กด หมุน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  กระแทก ได้ไหมครับ การหมุนเราจะหมุนไปทิศทางเดียวกันนะครับ กด กระแทก กด หมุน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  กระแทก สามจังหวะนะฮะ กด แล้วก็ ไปจง ต่อไปเป็นท่ายิงธนูนะครับ เราใช้ นะ อันนี้ออกเลย อ๋อโอเค อ่าเรายก เราเราใช้ใช้มือดึงกางเกงขึ้นมาก็ได้นะ เทคนิค อ่ะเราไม่ต้องยกก็ได้ เราใช้มือดึงกางเกงไป เราสอดล่างก่อนนะ แล้วก็ขาเรา อ่า ตัวเราบิดมาด้านนี้ มันจะได้น้ำหนักมากขึ้น ได้นะครับ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม
ฝั่งนู้นก็เหมือนกัน อ่า ย้ายข้างเลยตั้ง
แล้วก็มาเปลี่ยนมือนะฮะ เราเปลี่ยนมือใช้อีกมือหนึ่ง นะฮะ เป็นคว่ำมือ คว่ำมือเราจะกดด้านบนนะครับหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม
เหยียบขึ้น
ขา ขา
ถ้ามันหนักเราก็ย่อ
เปลี่ยนไปอีกด้านนะครับ ยก บิด หมุนบิดเอวขามาข้างหลังด้านนี้นะฮะหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม ต่อไปก็เป็นท่า กดจุดเวยจงนะครับ
พับขา กลางไม่แน่ใจก็พับขึ้นอ่าโอเครู้จุดแล้วก็บีบ
เรา เวลาการเช็คเราเช็ค โดยใช้นิ้วกลางนะฮะดันเข้าไป ไม่ใช่ ถูกแล้วเนี่ย เนี่ยเราเช็คเช็คไม่เราเช็คดูก่อน
ตีน
อืม
คางหมู
อ่าเช็คเช็คดูน่องก่อนฮะว่า
ปึ้ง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 
น่องเขาตึงแค่ไหน
อย่างนี้
เราเช็ค
เออเราเบี่ยงออกจากหน้าเรา
ไม่ไม่
โอเค
เช็คดูก่อนนะฮะ
สลับมือเราเบี่ยง อ่าโอเคได้เลย จิ้มข้างหูปึ้งปึ้งปึ้ง ไปสองครั้งเบี่ยงออก ปึ้ง
นะฮะ สามครั้งนะครับ หนึ่งสิบนะครับสามครั้ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
อ่า
ปล่อย หนึ่ง ปล่อย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบปล่อย
เอาประมาณนี้ จะได้ เดี๋ยวมัน
น้ำหนักอย่างนี้ข้างไหนก็ได้ หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม แล้วก็ เสียบคอหมูนะครับหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม เปลี่ยนไปอีกด้านนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบปล่อย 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 อ่าเสียบคอหมูนะครับหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม อ่า หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม โอเค อย่าลืมทุบด้วยนะครับ หนึ่งสองสาม สองสามหนึ่งสองสาม โอเค ต่อ ข้างไหน ข้างไหน
เขารุ่นเดียวมันมันมันไวเขาจะไวถ้ารุ่นเดียวไว
หมดแล้ว อ่ะต่อต่อไปเป็นท่านอนหงายนะครับ
อ่ะนอนหงายครับผม
ครับ มาอยู่ทางศีรษะของผู้ป่วยนะครับ เราเช็คกำลังก่อนนะครับ เช็คคอก่อนนะครับนั่ง ระหว่างหมอนหมอนหมอนกับตรงคอเนี่ยให้เป็นร่องนิดนึงเพื่อที่เราจะ คลายตรงเส้นที่ก้านคอเขาได้นะครับ
ค่อยๆไล่ไปที่
บางคนจะตึงมาก คลายให้ตรงนี้นิ่ม
เออไอ้คางเขาเออยกขึ้นนะจ้ะเออแล้วก็ นั่น
แล้วก็เช็คกำลังนะครับ ยกแขน สู้กันนะครับสู้กัน
ข้างที่กำลังน้อยก่อน
ดูก่อนว่าน้ำหนักแขนข้างไหนมีมีกำลังมากกว่า เราทำข้างที่ที่อ่อนแรงก่อนนะฮะ โอเคครับ ข้างไหนแข็งแรงกว่าครับพี่ อ่าขวาแข็งแรงกว่านะเราก็ต้องมาทำข้างซ้าย โอเค ใช้มือสอดเข้าไปที่ต้นคอนะครับ ยืนสี่สิบห้าองศา มือสอดเข้าไปที่ที่ต้นคอสี่สิบห้า อ๋อนวดคอก่อนโอเค อ่าถ้าเป็นกากบาทนะครับยืดยืดคอก่อนครับ หนึ่ง สอง สามแล้วไปด้านขวานะครับหนึ่ง สอง สามไปด้านซ้ายหนึ่ง สอง สาม โอเค ทำด้วยความนุ่มนวลนะครับ เสร็จแล้วเราก็มา จะดัดคอ ใช้มือซ้าย นะฮะยืนสี่สิบห้าองศาเอามุมเอามุมเดียว เรายืดให้สุดก่อนนะครับแล้วก็ดัด อืม โอเค ยืดยืดให้สุดก่อนนะฮะแล้วค่อยดัด เปลี่ยนมาเป็นอีกข้างนะครับ แล้วก็เช็ค สู้กันครับ แรงมาแล้วโอเค ทางนี้ครับ โอเค โอ้แรงดีมาก <laughs> เตรียมกันแล้ว <laughs> นะ อืม นะ อะไรต่อ ต่อไป ท่ากอดนะครับ ต่อไปเป็นท่ากอด ให้ผู้ป่วยกอดแขนแล้วก็มือ ที่หัวไหล่ ยื่นมือซ้ายออกไปนะครับ ดันมา เอาลูกค้ามา เอามือขวา ทำเป็นคล้ายๆไม้เงกนะฮะวางลงไป ดัน หนึ่ง สอง
เลื่อนขึ้นมาเลื่อนไป ลง อ่า
สักสามที สามสี่ล็อกนะครับตรงนี้
เออได้ได้ได้ เออใช่แล้วถูกแล้วถูกแล้ว อ่าใช่ขยับไปเรื่อยๆ อ่าใช่
เอาไปเช็คกำลังขานะครับ
ไป อึ๊บน้ำหนักลงอึ๊บ ทีเดียวทีเดียวทีเดียวแล้วก็มาเลื่อนมา ไป อึ๊บ ทีเดียวทีเดียวเลื่อนไป อึ๊บ เจ้านี่เราเอานี่เราลงเลย ลงอย่างนี้ น้ำหนักเราลงเราลงเออใช่เอาน้ำหนักตัวเราลงขาลงเราต้องหันขา
อ่ะเช็คขาเลยครับ
นี่นี่นี่มา ตรงนี้ไปเลย
มาสู้กัน ยกขาขึ้นครับ สู้ โอ้โหแรงเยอะ <laughs> นักกีฬาเลย โอเคนะครับเอาข้างนี้ อ้าวพี่แมนช่วย พี่แมนช่วยอ่า โอเค อยู่ด้านข้าง ให้ลูกค้านอนตะแคง เอาฝั่งเอาฝั่งนี้ก่อนนะ ถ้าผู้ป่วยตัวใหญ่เราสามารถใช้ ขึ้นไปได้เลย อ่า พร้อมไหมครับ โอเคนะครับ จัดท่าให้เรียบร้อย ก่อนนะฮะ มาทำอีกด้าน โอเค อะไรครับ หมดแล้ว หมดแล้วครับ หมดแล้ว มีอะไรก่อน อ๋อนี่ยังไม่ได้ทำ
โลโลโลตอนนี้สี่โมงเย็นนะ เดี๋ยวใครที่อยู่ข้างล่างเนี่ยไปซ้อม ให้อ่าอ่าลูกเณรพักสักสิบนาทีอ่าไปดื่มน้ำปานะยังเหลืออยู่หรือว่ามีอะไรดื่มนะอมลูกอมหน่อยเดี๋ยวให้ใครที่ไม่มีเตียงเนี่ยถ้านอนหงายเนี่ยใช้บนเตียงดีกว่านะไปซ้อมบนเตียงอีกหน่อยหนึ่งก็ได้นะใครที่เมื่อกี้ ไปซ้อมบนเตียงเลยไปซ้อมบนเตียงอีกนิดหน่อย ให้ให้เวลาซ้อมบนเตียงอีกสิบนาทีพี่เลี้ยงช่วยประกบดูหน่อยเนาะ อ่า ฮะ มีอ่ะ อ่า เดี๋ยวรอบสองนี่ไม่ต้อง รอบสองไม่ดีไม่ดีไม่ต้องมีอะไรนะ มีเตียงนะรอบสองนี่อาจจะไม่ต้องใช้เตียง ใช้กับพื้น อ่าใครที่ไม่มีเตียงขึ้นไปบนเตียงเลยคุณคุณคมคุณคม คุณคม เอาขึ้นบนเตียงเลยอ่าเนี่ยเตียงว่างๆขึ้นบนเตียงไปซ้อมที่บนเตียงเลย อ่า You want to tie tie the bed อ่าบอกว่าให้เอาไปผูกให้หน่อย ไปซ้อมบนเตียงสิบนาทีท่านอนหงายอ่ะเอาท่าอกกับท่าเอวเนี่ยท่าคอไม่มีปัญหา